ลัคนาราศีสิงห์ช่วงนี้ดาวพฤหัสบดีย้ายเรียบร้อยแล้ว ส่งผลให้การงานดีแบบสุดๆ แต่เรามาดูแบบเจาะลึกถึงดาวตั้งรับตอนเกิดกันครับ เพราะจะแม่นยำและชัดเจนที่สุด สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้อาจารย์เกตเทวาจะมาเปิดดวงลัคนาราศีสิงห์กับดาวตั้งรับครับ หลายคนรู้แล้วนะครับว่าดาวพฤหัสบดีได้ย้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห แล้วชาวสิงห์ต้องบอกข่าวดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีที่ย้ายไปนะครับ เป็นภพที่สิบเรือนกัมมะของชาวสิงห์เนี่ย ได้เกณฑ์ทางโหราศาสตร์เรียกว่าปัสสาวะองค์เกณฑ์ครับ คัมภีร์โหราศาสตร์กล่าวไว้ว่า ปัสสาวะทศต้ององค์เกณฑ์ชีวจันทร์ภูมิเมนผ่องแผ้ว อีกองค์สุริเยนทรงยศสี่สถานเลิศแล้ว ยศนั้นถึงพญานะครับ พญาก็คือยิ่งใหญ่ใหญ่โตนะครับ ประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียง มีเกียรติยศ ถ้ายุคสมัยนี้ก็หมายถึงระดับผู้จัดการ ผู้บริหาร ไวซ์เพรสิเดนต์ ประมาณนี้เลยนะครับ เรียกว่าหน้าที่การงานจะยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นนะเราก็ต้องลุยทำงานให้เต็มที่เต็มกำลังไปเลย แต่ทีนี้ครับ เราจะลุยแบบไหน ทำอย่างไร ถึงให้มันได้แบบสุดๆ ได้ตรงตามดวง ได้ง่ายและได้เยอะ นี่แหละครับ เราต้องมาดูดาวตั้งรับพื้นดวงตอนเกิด จะบอกได้ครับว่าจะได้ง่ายได้มากได้ยากได้น้อย ได้จากไหนไงเห็นไหมเหมือนเป็นเครื่องมือเป็นเข็มทิศเลย จะช่วยให้เราเนี่ย ไม่ต้องงมเข็มมากอ่ะดาวมีบอกไว้หมดแล้วเห็นไหมทำตามดาวเราก็จะสำเร็จได้นะครับ ตรงนี้ ก็คือมาดูดาวตอนเกิดไงว่าในวงกลมสีแดงที่อาจารย์วงไว้ในช่องเนี้ยตำแหน่งราศีพฤษภเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับอยู่เห็นไหมแล้วดาวพฤหัสมา spark เนี่ยจะส่งผลเช่นไรนะครับ บางคนยังไม่เข้าใจนี่ครับรูปดวงถามว่าจะได้รูปดวงเนี่ยต้องไปผูกดวงก่อนนะครับผูกดวงจากไหนก็เข้าไปที่ Google นะครับพิมพ์คำว่าผูกดวงลัคนาลัคนาก็ลอลิงนะครับ แล้วก็ไปใส่ครับวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดจะได้ภาพรูปนี้เลยรูปดวงวงกลมครับเราก็เช็คลอลิงไปอ่านเลยครับ จะมีเขียนเลยอยู่ลัคนาอะไรอ่ะถ้าเราอยู่ลัคนาสิงห์ฟังต่อถ้าใครไม่ใช่ไปฟังลัคนาที่ใช่อาจารย์ทำไว้ครบเลยนะครับต่อมาสี่เหลี่ยมช่องที่สองครับก็คือช่องนี้เลยเป็นช่องของราศีพฤษภครับเรามาดูกันว่ามีดาวอะไรตั้งรับมีเลขอะไรตั้งรับอยู่อย่างดวงตัวอย่างเนี้ยเป็นดาวมฤตยูหรือเลขศูนย์ครับ เมื่ออาจารย์พูดถึงดาวมฤตยูเลขศูนย์จะเป็นความหมายของเราแบบละเอียดแม่นยำหรือโฟกัสด้านนี้เลยครับจะสำเร็จนะครับจะรวยอ่าหรือจะบอกเลยว่าได้ง่ายได้ยากนะครับตรงนี้นะเมื่อทุกคนรู้แล้วนะครับก็ไปรอฟังแต่บางคนก็จะมีบอกครับว่าบางคนมีหลายดวงโอ้โหนี่ไปฟังเอาความหมายมารวมกันได้เลยหรือบางคนไม่มีเลยไม่มีดาวตั้งรับช่องนี้โล่งฟังคลิปนี้เลยครับอาจารย์ฝากลิงก์มุมขวาบนนะครับแตะเข้าไปฟังได้เลยเพราะ อี พี นี้หน้าปกแบบนี้เนี่ยจะเป็นการผูกดวงเหมือนกัน แต่จะดูดาวพฤหัสบดีตอนเกิดอยู่ราศีอะไรสองตามวันเกิดวันเกิดคืออาทิตย์จันทร์อังคารพุธจะส่งผลเช่นไรเห็นไหมก็จะได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคนที่ไม่มีดาวตั้งรับแต่ถ้าคนมีดาวตั้งรับก็ฟังทั้งคลิปนี้และคลิปที่ฝากลิงก์ไว้โอ้โหยิ่งสมบูรณ์พูนสุขเลยครับลึกสุดๆช่องนี้ช่องเดียวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้เลยนะครับ มาเริ่มที่มีดาวอาทิตย์นะครับอยู่ในราศีพฤษภมาตั้งแต่เกิดเนี่ยคนเหล่านี้จะเกิดกลางเดือนพฤษภาถึงกลางเดือนมิถุนาและเกิดช่วงสายๆเที่ยงๆอะไรอย่างเงี้ยครับลัคนาก็จะไปสถิตที่สิงห์ครับแต่ก็ต้องบอกข่าวดีเลยนะ ข่าวดีหลายข้อเลยแหละดาวอาทิตย์ตั้งรับเนี่ยเพราะอาทิตย์เป็นมิตรกับครูอ่ะครูก็คือดาวพฤหัสนี่ดาวคู่มิตรใหญ่มาเจอกันในรอบสิบสองปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะสมนาคุณอย่างงดงามนะครับ แล้วดาวอาทิตย์เนี่ยยังได้ทั้ง ปัสสาวะองค์เกณฑ์และปัสสาวะอุดมเกณฑ์ปัสสาวะอุดมเกณฑ์คือปัสสาวะมีพระเคราะห์ภูมิสุขเกาะพระจันทร์ศูนย์เรือนดีทวีคูณกรรมกูลอริเขาอ่าเห็นไหม นี่ก็ได้ทั้งองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ดาวจรก็ได้องค์เกณฑ์โอ้โห perfect สิครับ ลุยทำครับจะประสบความสำเร็จอันนี้มีเกณฑ์ได้มากได้น้อยยศนั้นถึงพญาถึงผู้บริหารทำไปเลยลุยเลยและดาวที่เป็นดาวประจำตัวเราอ่ะแสดงว่าความสำเร็จเกิดมาจากตัวเราลงมือทำนะครับมีผู้ใหญ่ช่วย โอ้โหทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองจะรุ่งเรืองเจิดจรัสแบบสุดๆรวยที่สุดในรอบสิบสองปีเลยก็ว่าได้ แต่เริ่มจากตัวเราหรือสองอาทิตย์หมายถึงเพศชายติดต่อกับผู้ชายเยอะๆหน่อยมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จได้ง่ายหรือคุณพ่ออ่ามีส่วนส่งเสริมสนับสนุนเนี่ยเห็นไหมเราก็โฟกัสด้านนี้สิครับทำตามที่บอกนะครับทีนี้ก็จะสำเร็จแต่ที่แน่ที่สุดคือตัวเราเองจะมีงานจะทำธุรกิจและประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นลงทุนขยับขยายให้เต็มที่ไปเลยนะครับ ดาวพฤหัสมาจากเรือนมรณะและเรือนปุตตะด้วยเห็นไหมโปรเจกต์ก็เข้าต่างประเทศอีกโกอินเตอร์อีกมีการเปลี่ยนแปลงอีกอ้าวลุยสิครับอย่าช้าทีเห็นไหมทำตามนี้ดีแน่นอนรวยแน่นอนครับ ต่อไปครับมีดาวพระจันทร์ครับดาวจันทร์อยู่ราศีพฤษภมาตั้งแต่เกิดครับ แหมก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ดาวจันทร์ก็ได้ปัสสาวะองค์เกณฑ์ด้วยอ่าปัสสาวะองค์เกณฑ์ก็ชีวจันทร์ไงเห็นไหม และพฤหัสก็องค์เกณฑ์นี่ถ้าก็มีองค์เกณฑ์สองดวง อ่าแล้วนอกจากนั้นพระจันทร์ยังได้อุดมเกณฑ์ด้วยเอาแล้วเนี่ยดีไม่แพ้กับดาว อาทิตย์เลยนะครับโอ้โหยิ่งใหญ่มากแล้วพระจันทร์กับพฤหัสก็เป็นดาวธาตุดินอยู่ในราศีพฤษภก็ธาตุดินเรียกอสีติธาตุอีกโอ้โหได้เกณฑ์เยอะแยะไปหมดครับ แปลว่าจากนี้ไปมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเฮงปังร่ำรวย สุดๆพระจันทร์หมายถึงการ service บริการดูแลเอาใจใส่เยอะๆนะ take care คนรอบข้างเยอะๆดูแล service เยอะๆดีพระจันทร์มาจากเรือนวินาศแปลว่าไปทำอะไรแดนไกลต่างประเทศแก้ปัญหาทำผ่านออนไลน์หรือเพศหญิงหรือคุณแม่จะมีส่วนส่งเสริมสนับสนุนให้เราประสบความสำเร็จในการงานและการเงินครับอ่าแล้วไปทำอะไรเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์ได้หมดเลยนะเห็นไหม เด่นตามนี้เลยนะเพราะฉะนั้นเราต้องลุยตามนี้เลยนะครับจะได้ประสบความสำเร็จแต่ถ้าใครดูแล้วเอ้ยฉันผูกดวงไม่เป็นอยากให้อาจารย์เกตเทวาดูให้ครบเลยก็ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปครับเป็นดาวอังคารครับอยู่ราศีพฤษภมาตั้งแต่เกิดครับ ดาวอังคารนี่เข้าเกณฑ์ทางโหราศาสตร์เรียกว่าปัสสาวะอุดมเกณฑ์ครับ ก็ปัสสาวะมีพระเคราะห์ภูมิสุขไงเห็นไหมภูมิโมก็คือดาวอังคารนะครับ แล้วก็ได้องค์เกณฑ์ไม่พอนะยังได้ตำแหน่งราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองอ้าวแล้วก็ได้ชีวจันทร์ภูมิเมนผ่องแผ้วโอ้โหได้ทั้งปัสสาวะองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ราชาโชคโอ้โหนี่แสดงว่าต้องมีสามงานให้ทำเป็นอย่างน้อย นะครับทำไปเลยครับจะมีงานเข้ามามากมีงานเข้ามาเยอะ ทำแล้วก็จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่แต่ต้องขยันต้องเหนื่อยต้องสู้ต้องลุยต้องแข่งขัน ต้องเปลี่ยนแปลงนี่จะพูดเลยแสดงว่าได้มากแต่เหนื่อยครับเพราะดาวอังคารเป็นดาวบาปพระเคราะห์แต่ก็มีโชคช่วยราชาก็คือผู้ชายผู้ชายช่วยอังคารมาจากเรือนพันธุแปลว่างานเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์กงสีธุรกิจครอบครัวจะโดดเด่นมากเป็นพิเศษอังคารมาจากภพสุภะสุภะแปลว่าเป้าหมายผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาอุปถัมภ์ทำแล้วก็จะดีลุยงานช่างงานวิศวะ งานการทหารตำรวจในเครื่องแบบโอ้เนี่ยมีเกณฑ์ดีเลยครับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปได้เลยครับจะประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะครับโอ้โหเรียกว่ามีงานเยอะครับเหนื่อยแต่รวยครับโอ้ลุยนะถ้าขี้เกียจอดครับบอกเลย ต่อไปครับเป็นดาวพุธตั้งรับอยู่ในราศีพฤษภครับ ดาวพุธเนี่ยไม่ได้ เกณฑ์อะไรต่างๆแต่ดาวพุธเป็นดาวการเงินและโชคลาภเอาสิครับเพราะฉะนั้นเมื่อดาวพฤหัสมา spark ดาวการเงินและโชคลาภก็หมายความว่าเงินทองจากนี้ไปจะไหลเข้ามาได้มากขึ้น เงินมาจากดาวพุธก็คือเจรจาอ่อนหวานก็ต้องพูดหวานพูดดีเจรจาสื่อสารโซเชียลออนไลน์หรือจะเสี่ยงโชคก็มีเกณฑ์ที่จะถูกเลขเบอร์โทร เลขเกี่ยวกับตัวเราเลขที่ชอบมีเกณฑ์ออกมีเกณฑ์ถูกได้รางวัลหรือสื่อสารไปแล้วสำเร็จ pitching งานขายงาน close sale นี่ทำไปเลยช่วงนี้ เงินหลั่งไหลไหลมาเทมา นะแต่มีดาวมฤตยูมาลอยอยู่ด้วยก็แสดงว่ามฤตยูเป็นดาวเทคโนโลยีแสดงว่าไปทำผ่านโลกออนไลน์เยอะๆพูดผ่านโลกออนไลน์ นะครับเหมือนอาจารย์เกตเทวาแบบนี้ก็ได้นะหรือคุยผ่านไลน์ผ่านแชท วิดีโอซูมอะไรเนี่ยเอาทำไปเลยครับได้ตังค์สำเร็จรวยนี่เห็นไหมยินดีด้วยนะครับ ต่อไปครับดาวพฤหัสบดีตั้งรับครับอ้าวก็แสดงว่าได้เรียกว่า ปัสสาวะองค์เกณฑ์มาตั้งแต่เกิดแล้วก็จรมาเป็นปัสสาวะองค์เกณฑ์อย่างนี้ก็ต้องดีดีครับวาสนาสูงอยู่แล้วก็สูงยิ่งขึ้นขึ้นไปรีบลุยรีบทำจะประสบความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่จะอุปถัมภ์ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศความรู้การศึกษาปัญญาพามีงานสำเร็จรวยลูกบริวารพารวยก็ได้อ่ามีลูกน้องกระจายงานให้ลูกน้องได้ลูกน้องใหม่ดีเนี่ยเห็นไหมตามนี้ได้เลยนะโปรเจกต์จะเข้าเยอะก็รีบไปทำ จะได้ศึกษาหาความรู้ใหม่ๆและลงไปทำก็สำเร็จอ่ะก็คือเกณฑ์แห่งความมั่นคงดีนะอันนี้ก็ได้เหมือนกันได้ง่ายด้วยนะเพราะดาวเป็นดาวสุภเคราะห์อ่ามีคนช่วยอ่ะก็สำเร็จได้ง่ายสิครับเพราะนั้นลุยทำเลยนะยิ่งดีนะ หรือใครมีดาวอะไรตั้งรับคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับตรงนี้ ต่อไปเป็นดาวศุกร์ตั้งรับครับ อยู่ในราศีพฤษภดาวศุกร์นี่ได้ทั้งเกษตราธิบดีนะครับที่แปลว่ามั่นคงในงานสองได้ปัสสาวะอุดมเกณฑ์ไงอ่าเห็นไหมภูมิสุขเกาะพระจันทร์ศูนย์เลื่อนดีทวีคูณกรรมกูลอริเขา ก็ได้อุดมเกณฑ์ก็แปลว่าโอ้โหงานจะทำให้เราเนี่ยอุดมสมบูรณ์ไม่ตกงานแน่นอนได้งานใหม่หรือได้ทำธุรกิจใหม่ได้ขยับขยายความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมอาหารฟู้ดต่างประเทศ ลุยเลยพฤหัสกับศุกร์เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคอันนี้ก็แปลว่าจะรวยง่าย นะครับและได้เยอะ อ่าใครมีดาวศุกร์ตั้งรับยินดีด้วยนะเชื่อเลยตอนนี้ต้องมีจะเปิดธุรกิจใหม่ๆมีงานใหม่ๆมาทำไปเลยครับจะสำเร็จ อย่างมหาศาลครับบอกเลยรวยเกินต้านปังเกินต้านครับ อ่าทีนี้เป็นดาวเสาร์ตั้งรับอยู่ในราศีพฤษภมาตั้งแต่เกิดบ้างครับ อ่าเพราะฉะนั้นพอเป็นดาวเสาร์เนี่ยเสาร์คือโทษทุกข์ให้ทายเสาร์ครับเพราะนั้นมันจะหนักมันจะเหนื่อยมันต้องได้มากก็จริงนะแต่มันเหนื่อยมาก พฤหัสเสาร์เป็นคู่เปลี่ยนแปลง เนี่ยต้องเปลี่ยนแล้วจะดี เสาร์มาจากเรือนอริด้วยแปลว่าต้องแก้ปัญหาบุกเบิกฝ่าฟันเหนื่อยโคตรโคตรแต่ก็ต้องทำนะครับเพราะดาวเสาร์ก็ได้เทวีโชคอ่ะผู้หญิงสูงวัยมีเกณฑ์ช่วยเหลือเกื้อกูลเรานะครับ นะเพราะฉะนั้นเราก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นรู้เลยว่าเป็นจังหวะที่ดีมากอีกจังหวะหนึ่งเลยนะครับตรงนี้แต่มันเหนื่อยมากๆเนี่ยมาดูถึงดาวเสาร์เราจะรู้เลยทำไมบางคนสิงห์เหมือนกันรวยง่ายจังปีนี้ของเรารวยได้เหมือนกันนะแต่ยากมากครับก็ต้องทำนะครับเพราะมันเป็นดาวตั้งรับตอนเกิดเราเปลี่ยนดาวตั้งรับไม่ได้นะครับเข้าใจตรงกันแล้วเนาะ ต่อมาเป็นดาวราหูครับ อ่าอยู่ในราศีพฤษภมาตั้งแต่เกิด แปลว่า ราหูไม่ได้มีตำแหน่งองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์เห็นไหมแต่ราหูมาจากเรือนปัตตานีไงปัตตานีแปลว่าไปหุ้นส่วนไปแฟนหรือลูกค้าเนี่ยจะเข้ามาเยอะ เนี่ยก็ต้องไปทำแต่เหนื่อยมันก็ต้องเหนื่อยแหละเพราะราหูเป็นดาวบาปเคราะห์อ่าเห็นไหมกว่าจะได้ ล้านหนึ่งอ่ะโอ้โหเหนื่อยมากทำทั้งกลางวันกลางคืนโดยเฉพาะกลางคืนก็ต้องทำเยอะหน่อยเพราะราหูเป็นดาวภาคกลางคืนครับหรือไปทำผ่านออนไลน์เทคโนโลยีอ่าก็ได้หรือบางคนก็มีความเป็นนักการเมืองมีคนชวนเล่นการเมืองอ่าก็จัดไปก็ดาวมาดีอยู่นะครับแต่แน่นอนครับพฤหัสกับราหูคู่ค้าขายครับมีเกณฑ์จะได้ผลประโยชน์แล้วแบ่งกันอ่ะคือพูดง่ายๆต้องโดนต่อแน่นอนเพราะฉะนั้นต้องเผื่อราคาไว้ด้วยนะครับอ่าหรือถ้าอยากดูเจาะลึกแอดไลน์มาดูกันได้นะแต่เนี่ยเหนื่อยบอกไว้เลยนะครับ แต่ก็ต้องสู้หน่อยนะไม่เหมือนดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ตั้งรับนะครับ ต่อมาครับเป็นดาวเกตครับดาวเกตนี่เป็นดาวเกี่ยวกับสายมูแล้วนะแสดงว่า เราต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่ทำงานเยอะๆเลยเพราะนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปอยู่ในเรือนการงานไง อ่าหรือก่อนไปคุยกับลูกค้าก็ไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางของลูกค้าก่อนบางคนเป็นตีจุเอียบางคนเป็นศาลพระพรหมศาลพระภูมิศาลตายายเนี่ยบางคนเป็นเสด็จพ่อรอห้ารอเก้าพระพิฆเนศอะไรต่างๆพญานาคอ่ะไปสังเกตนะไปมูก่อนแล้วก็ไปคุยงานจะสำเร็จ หรือ ไปทำบุญหรือไปมูที่ต่างๆก็ได้ที่เรา ชอบ แล้วก็ขอพรเรื่องงานดวงแบบเนี้ยจะได้เรื่องงานนะครับอ่าจะไม่ได้ได้เรื่อง เรื่องอื่นเท่าไหร่นะเพราะนั้นก็มูเรื่องงานงานจะ ผลักดันนะครับให้เราประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดครับอันนี้พูดได้เลยนะนั้นต้องไปมูเรื่องงานเกี่ยวกับการต่างประเทศจะดีมากๆหรืองานในรั้วในวังอ่ะเกี่ยวกับเจ้าเนี่ยจะมีติดต่อเข้ามาก็ไปลุยเลยอ่าเห็นไหมแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้ สุดท้ายท้ายสุดดาวมฤตยูครับดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ตรงนี้อยู่แล้วแล้วก็จรมาด้วยนะก็ดาวพฤหัสก็จรมาอีกโอ้โหเรียกว่าต้องทำอะไรใหม่ๆเยอะแยะไปหมดเปลี่ยนงานใหม่ธุรกิจใหม่ผ่านออนไลน์นะครับออฟไลน์เป็นออนไลน์อนาล็อกเป็นดิจิตอลนะครับไปทำผ่านโลกพวกนี้ทำให้ไวทำให้เร็วก็จะประสบความสำเร็จครับนะเห็นไหมแต่ละคนไม่เหมือนกันทุกท่านฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์มาบอกกันได้แต่อย่างไรก็ตามครับฟังแล้วถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กันเยอะๆหรือกด แชร์หรือกดคอมเมนต์มาได้หมดเลยหรือกด Super Thanks ครับมีรูปหัวใจและเป็นรูป dollar sign ครับอ่าก็จะมีให้เลือกตั้งแต่สามสิบบาทถึงเป็นร้อยเป็นพันบาทนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์เกตเทวาหูที่ดูเจาะลึกนะถ้าผมดูแล้วมีช่องนี้ช่องเดียวนะเพราะนั้นมาฟังกันเยอะๆได้เลยฝากแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับตรงนี้ อ่าและที่สำคัญครับ ที่อาจารย์ทายไปนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า เป็นดาวจรเห็นไหมในรูปดวงเห็นไหมสายมือมันจะมีดาวในวงกลมข้างในกับวงกลมข้างนอกอาจารย์ทายจากวงกลมข้างนอกหนึ่งดวงและดาวในหนึ่งดวงจับคู่กันสีน้ำเงินเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้แม่นยำนะครับอาจารย์จะดูทั้งดาวเดิมสิบดาวจรสิบอีกสิบสองเรือนภพอีกแปดทักษาวันเกิดเนี่ยมีความเป็นไปได้ เก้าพันหกร้อย ก็คือประมาณเกือบหมื่นน่ะหรือถ้าดูเลขอีกก็เป็นหมื่นแล้วอ่ะเป็นหมื่นวิธีเป็นหมื่นความเป็นไปได้ที่เกิดกับชีวิตเราแต่อาจารย์ดูดวงค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นดูมาสิบปีดูมาเป็นหมื่นๆดวงมีทางออกบอกทางแก้เลขมงคลสีมงคลทุกอย่างบอกกันครบบอกกันละเอียด คุ้มค่าแน่นอนเจ็ดเก้าเก้าเท่านั้นนะครับตอนนี้อนาคตขึ้นแน่นอนรีบจองมาและอาจารย์ก็ full time แล้วด้วยเพราะนั้นจองมาเนี่ยบางคนได้ดูภายใน สองถึงสาม ชั่วโมงบางคนได้ดูไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงครับช้าสุดนะครับขอให้จองมาทำตามที่ไลน์บอก add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าหรือการ คิว อาร์ Code มาได้เลยนะครับตรงนี้รอดูดวงให้ทุกท่านหรือจะให้อาจารย์เกตเทวาไปออกอีเวนต์ไปพูดบนเวทีเรื่องดวงแล้วก็คนก็จะชอบฟังคนก็จะมา อุดหนุนสินค้าเราไงหรือจะเป็นผู้โชคดีใครซื้อสินค้าเราได้ดูดวงฟรีกับอาจารย์เกตเทวาอ้าวอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับยินดีเลยนะครับแล้วก็อาจารย์เห็นว่าดาวพฤหัสบดีเพิ่งจะย้ายครับอาจารย์ก็มีเปิด ดวงร่วมบุญกับอาจารย์เกตเทวามาทำบุญร่วมกันนะครับ
และช่วงนี้มีดาวพฤหัสบดีย้ายครั้งใหญ่ในรอบปีอาจารย์เกรทเทวาจึงเปิดฝากดวงแผ่นทอง วี ไอ พี กับองค์พ่อพระพิฆเนศปางครอบครัวมีความสุข เพราะดาวพฤหัสบดีก็เป็นตัวแทนแห่งความสุขความสำเร็จความเจริญบุญกุศลความอุดมสมบูรณ์ซึ่งเหมือนกับองค์พ่อพระพิฆเนศเลยครับเทพแห่งความสำเร็จความสุขสมหวังดังปรารถนามีความรักมีครอบครัวมีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์พูนสุขมีปัญญาดีมีสติมีองค์ความรู้จริงรู้แจ้งสอบติดการงานก้าวหน้าเลื่อนขั้นขยับขยายร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีหมดหนี้สินหลุดพ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงณเมตตามหานิยมคนอุปถัมภ์ค้ำชูค้าขายดีสุดๆเสริมโชคลาภมหาเฮงมหารวยสุขเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สนใจร่วมบุญจองด่วนได้ที่ ไลน์ แอทไซน์ เกตเทวาหกห้า ทักว่าฝากดวงดาวพฤหัสบดีย้ายบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดโอนบูชาดวงแผ่นทอง วี ไอ พี มาที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับและขอทุกท่านที่มาร่วมบุญร่ำรวยสุขสมหวังอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ